สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็แดดร่มลมตกช่วงบ่ายนะครับ เรามาทำในเรื่องของ วิดีโอที่เป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็ถ่ายทอดโดยตรงจากที่ว่าเราทำไปแล้วเราประสบความสำเร็จเราก็จะนำมาฝากกันวันนี้สมาชิกถามกันมาว่ามีวิธีเลือกหน่อกล้วยไหมในการที่จะเรามาแยกหน่อกล้วยไปแล้วทำให้หน่อกล้วยเนี่ยปลูกแล้วมันโตไวครับวิธีการเลือกหน่อกล้วยตรงนี้ของเรานะครับก็ มีวิธีการพิจารณาก็คือว่าเวลาเรามาดูนะครับ ถ้าเป็นกล้วยพันธุ์น้ำว้านะครับอันนี้ของผมกล้วยพันธุ์น้ำว้านะครับโอ้โหถ้าเป็นฟลอริดาด่างหรือเป็นตานีด่างเนี่ยมูลค่าหลายบาทนี่ก็คือว่า ต้นขนาดนี้ก็หลักหมื่นนะครับ แต่อันนี้มันเป็นน้ำว้าเขียวซะมันก็ราคาประมาณหลักสิบ <laughs> ก็ปลูกไว้นะครับเป็นพันธุ์ที่ผมมองว่ามันให้ ผลผลิตดีนะครับแล้วก็ตกเครือตลอดปีครับ อ่าวิธีการเลือกของเรานะครับเราก็จะมาดูว่ากล้วยเนี่ยเวลามันแทงหน่อขึ้นมานะครับเป็นหน่อขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะดูความสูงก่อนเลยนะครับก็คือว่าความสูงจากดินเนี่ยมันก็จะสูงประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็มาส่วนในการพิจารณาในเรื่องของใบนะครับก็จะมาดูว่าใบเนี่ยมันออกประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกล้วยเนี่ยเวลามันแทงใบขึ้นมานะครับประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับกำลังดีนะครับในการที่จะขุดย้ายไปนะครับแต่ถ้าเกิดแบบมองว่ากล้วยที่มันเป็นกล้วยหน่อเก่าแบบนี้แล้วนะครับวิธีการที่จะทำให้มันแตกแล้วให้มันโตไวมันก็ จะใช้วิธีการที่ผมเคยได้บอกไปก็คือว่าในเรื่องของการตัด ตัดเขาเรียกว่าตรงต้นแบบนี้นะครับส่วนของหน่อแบบนี้นะครับเราก็ตัด แล้วก็ไว้หูแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเวลาปลูกแล้วเนี่ยเราจะสามารถเรียกกล้วยได้นะครับเพราะว่ามันมีหู ตึงโป๊ะ <laughs> ก็ เวลาเรานับยังไงครับใบออกใหม่ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วใบที่เป็นใบสุดท้ายเป็นใบที่หกเนี่ย แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วยอดมันจะเป็นแบบนี้ครับวิธีการดูก็คือว่ายอดใหม่มันกำลังออกแบบนี้นะครับก็จะทำให้ต้นเนี่ยมันแตกได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิด เป็นที่กำลังมันจะแทง ยอดที่มันเป็นยอดใหม่ขึ้นมาแล้วกำลังจะเป็นม้วนๆนะครับเดี๋ยวผมหาตัวอย่างก่อนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อพอดีใบมันน่าจะออกมาหมดแล้วนะครับก็ถ้ามันเป็นยอดใหม่ที่กำลังม้วนๆเนี่ยผมแนะนำว่า ไม่ควรไปขุดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันมันกำลังเขาเรียกว่ายอดใหม่มันกำลังออกเนี่ยมันจะไป เขาเรียกว่าไปหยุดนะครับหยุดหยุดการเจริญเติบโตช่วงนั้นนะมันจะชะงักชะงักไปนะครับ ก็ เวลาเรามาสังเกตเนี่ย ห้าถึงหกใบอันนี้เป็นส่วนหนึ่งความสูงส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของยอดตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะพิจารณาที่ว่า ขุดเจ้าหน่อกล้วยตรงนี้ได้นะครับก็อันนี้จะเป็นวิธีการเลือกหน่อกล้วยเพราะว่าหน่อกล้วยเนี่ยถ้าเรามองตรงนี้มันจะมีหลายไซส์มากเลยไซส์นี้ครับไซส์นี้ก็ขุดได้เหมือนกันเพราะว่าอาจจะดูสูงนะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างในมันเลยหนีแสงนะครับมันอยู่ตรงกลางกอมันเลยหนีแสงแต่จริงๆใบเนี่ยมันก็เพิ่งมีประมาณ สี่ถึงห้า ใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูอย่างด้านในนู่นก็เหมือนกันครับ กอนี้มันจะเป็นแบบกอที่แบบนมนานปลูก แล้วดกมากไปเก็บกล้วยทิ้งเข้ามานะครับเพื่อนให้มาแต่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นเครือครับ หนึ่งหวีเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบผลครับแล้วก็หนึ่งเครือเนี่ย ให้หวีสูงสุดประมาณสิบห้าหวีถึงถึงยี่สิบหวีนะครับฝั่งนู้นก็จะมีประมาณถึงยี่สิบหวีเลยนะครับเป็นกล้วยที่ผมมองว่าเนี่ยปลูกติดบ้านไว้ครับแล้วก็ มองว่าเออมันก็มีกินได้ตลอดปีครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นเหมือนที่ตากล้องพาไปไปชมเนาะอันนั้นก็ใกล้แก่ละ คือต้องค้ำ ต้องค้ำทุก ทุกต้นครับเพราะว่ากล้วย เครือมันใหญ่ ปกติถ้าไม่ค้ำนี่คือนอนลงมาอดกินแน่นอนครับก็วันนี้มีเทคนิคเอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆสำหรับที่ มีสมาชิกถามกันมานะครับสมาชิกเขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ครับทำในเรื่องของวิธีการเลือกกล้วยให้หน่อยนะครับวันนี้ก็ทำให้แล้วนะครับก็คือว่าพิจารณากันง่ายๆว่าดูยังไงบ้างนะครับสำหรับมือใหม่ก็ต้องวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ สมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ